ครับอยู่กับเกษตรคืนถิ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถือว่าเป็น อี พี สองก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับ ที่ หลังจากเราเลี้ยงกิ่งเขาเข้าเป็นสีน้ำตาลแบบนี้แล้วนะครับ กิ่งเขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับ ทีนี้ ประมาณนี้ครับ ต้องสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ อันนี้คือผมพรุนกิ่งแล้วครับรอแตกยอดนะครับแต่ผมจะอธิบายให้ฟังว่าการใส่ปุ๋ยทางดินนะครับการใส่ปุ๋ยทางดิน เตรียมสะสมอาหารเขานะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นกิ่งสีน้ำตาลประมาณหนึ่งนะครับอายุ เขาได้ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนเราจะเริ่มพรุนกิ่งสะสมอาหารเริ่มจะแล้วจะพรุนกิ่ง เป็นครั้งแรกนะครับ ทางดินนะครับ ผมจะเริ่มใส่ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ประมาณหนึ่งเดือนนะครับสัปดาห์ละครั้งสี่ครั้ง นะครับ อันนี้สูตรผมนะครับสี่ครั้ง ส่วนทางใบเราก็พ่นแคลเซียมโบรอนให้ปุ๋ยเขาปกตินะครับเป็นสาหร่ายธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองนะครับหลังจากครบเสร็จแล้ว เราจะมาเริ่มสะสมอาหารจริงนะครับ ขอให้ดูดูดินนะครับ ในบริเวณโคนต้นของเขานะครับ ผมก็จะมีพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆเกี่ยวกับปุ๋ยหมักนะครับแล้วก็อินทรีย์วัตถุคุมพวกนี้นะครับ ผมก็จะลดด้วย น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย ประมาณนี้นะครับที่ผมทำไว้หรือว่าน้ำหมักผลไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเราหมักเสร็จแล้วนะครับทางดินผมก็จะมีพวก ขี้วัวเก่าแกบเก่านะครับ ขี้ไก่แกบนะครับอันนี้ก็จะเป็นขี้ไก่อัดเม็ด ผมก็จะโรยทั่วเลยครับ แล้วก็ใช้อินทรีย์วัตถุคุม นะครับพวกฟางแห้งพวกเศษหญ้าแห้งอะไรได้หมดนะครับใบอ้อยใบอะไรนะครับแถวผมมันมีใบอ้อยเยอะนะครับ ทีนี้ เราจะมาเริ่มสะสมอาหารหลังจากเราใส่ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ไป หนึ่งเดือนนะครับสัปดาห์ละครั้ง ผมจะใช้ ปุ๋ยทางดินคือสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับ จะสะสมอาหารให้เขาประมาณ หกสัปดาห์นะครับหรือว่าเดือนครึ่งนะครับ หกสัปดาห์หรือเรียกว่าเดือนครึ่ง ก่อนที่เราจะสะสมอาหารเขาในรอบใส่ปุ๋ยแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นี้ทางใบเราจะพ่นด้วยสารหยุดยอดคือสารแพ็คโค เราจะต้องหยุดยอดเขาให้อยู่นะครับโดยเฉพาะหน้าฝนนะครับยอดเขาจะไม่หยุดนะครับ อ่าเราจะต้องพ่นสารหยุดยอดให้เขาก่อนหนึ่งครั้งนะครับ ทางดินก็แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ สัปดาห์ละครั้งนะครับส่วนทางใบทีนี้ เราก็จะมาพ่นปุ๋ยเกล็ด สัปดาห์ละครั้งเหมือนกันให้ทำเป็นวันเดียวกันนะครับจะได้ไม่หลง จะได้ไม่ลืม ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ นะครับ ปริมาณหนึ่งขีดต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับเราจะมาพ่นทางใบ ลักษณะนี้นะครับพี่น้อง ให้ชมลักษณะนี้นะครับ นี่ยอดเขาจะไม่หยุดแบบนี้นะครับก่อนที่เราจะสะสมอาหารเนี่ยเราจะต้องพ่นสารแพคโคให้เขาหยุดยอด อายอดเขาก็จะเรียวเรียวนะครับยอดจะไม่เดิน นั้นเขาจะไปเลี้ยง ส่วนตาดอกเขาเลยแหละนะครับอืมเจ้าเขาจะไม่ได้ต้องมาเลี้ยงยอดนะครับการที่เราให้ปุ๋ยนะครับ หลังจากที่เราสะสมไป เเราวางแผนไว้ว่าเราจะสะสมอาหารหกสัปดาห์ นะครับอันนี้ปุ๋ยแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับอย่างงนะครับ ขั้นแรกนี่เราใส่สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สี่สัปดาห์ ส่วนขั้นที่สองพ่นสารหยุดยอด นะครับแล้วก็ปุ๋ยทางดินแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นั้น หกสัปดาห์นะครับแต่ทีนี้ช่วงระยะหกสัปดาห์นั้นเราก็จะมาแบ่งสองสัปดาห์สุดท้าย นะครับ ปุ๋ยทางใบ ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ทุกสัปดาห์เหมือนกันนะครับ สองสัปดาห์สุดท้ายนะครับ ส่วนปุ๋ยทางใบเนี่ยเราก็จะบวกตัวนี้เพิ่มเข้ามา ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่บวกสิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับพ่นทางใบ อย่างละหนึ่งขีดต่อน้ำยี่สิบลิตร นะครับ ทีนี้พอเรา ทำเสร็จหมดทุกขั้นตอนที่เราพร้อมจะพรุนแล้วเราก็ต้องมาสังเกตใบเขานะครับ พวกใบใบองุ่นพวกนี้หลังจากเราสะสมอาหารให้เขาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ใบเขาจะ โค้งแบบนี้ครับ จะกรอบงอนะครับ กรอบงอแบบนี้ แบบเขาเขาเรียกว่าใบมันงุ้มลงนะครับ แล้วก็ตากิ่งตาที่เขาพร้อมจะจะสมบูรณ์เนี่ยพร้อมที่จะ พรุนกิ่งได้เนี่ย กิ่งเขาจะเป็นสีน้ำตาลเนาะ ตาเขาก็จะปูดๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตาพร้อมที่จะแตก ตาที่สมบูรณ์นะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่เขาจะปูดๆแบบนี้นะครับ คือพร้อมที่จะ แตกช่อดอกนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่นี่ครับแบบนี้ครับ ตาที่เขาก็จะสมบูรณ์นะครับนี่ คือเขาสะสมอาหารได้เต็มที่แล้ว พร้อมที่จะตัดแต่งกิ่ง นะครับ ใบจะกรอบ เราเด็ดใบเขาออกมาเนี่ยจะเด็ดง่ายนะครับ เด็ดใบแก่เขาเนี่ยเด็ดออกมาเนี่ยมันจะเด็ดง่ายแล้วมาบี้ ขยำดูเนี่ยมันจะกรอบ นะครับจะแตกละเอียดประมาณนี้นะครับอันนั้นคือความพร้อมเขาที่จะต้อง เราจะต้อง ตัดแต่งกิ่งเขาหรือว่าพรุนกิ่งเขานะครับอ่ะคลิปนี้ค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะครับพี่น้องก็อยากให้ได้ความรู้สำหรับคนที่ทำองุ่นมือใหม่ ยังไงถ้าสงสัยนะครับ ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็ทักมาถาม ส่วนตัวก็ได้นะครับหรือว่าแอดไลน์ผมมานะครับยินดีให้คำตอบนะครับแล้วก็ เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมไม่ได้หวงวิชานะครับมีอะไรก็ถ่ายทอดนะครับให้คนที่อยากปลูก ผมหวังว่าคนที่ ดูคลิปผม แล้วก็ นำไปปรับใช้หรือว่าดูหลายๆอาจารย์นะครับ เอามา ปรับเปลี่ยนใช้ในสวนของเราได้ครับ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ฝากแอดไลน์ผมก็ได้นะครับ ตามเบอร์นี้เลยครับศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ห้า หนึ่ง แปด แปด นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไลน์ให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ